หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากรมบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับในวันนี้ครับมาติดตามภารกิจในด้านของการผสมเทียมโคในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับซึ่งทางหน่วยได้จัดเจ้าที่ชุดผสมเทียมครับในการออกให้บริการผสมเทียมโคให้กับเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยหนึ่งรายด้วยกันนะครับทางนี้เพื่อเป็นการสร้างลูกโคเนื้อที่มีคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรครับณบ้านเลขที่สองหกสามหมู่ที่เก้าตำบลแก่งกระจานอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ ไปต่อที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับซึ่งทางหน่วยได้จัดเจ้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของหน่วยครับในการออกติดตามลูกโคเกิดให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงโคในพื้นที่ของตำบลหูช้างอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับและนอกจากนี้ให้ความรู้ในเรื่องการปรับปรุงสายพันธุ์โคของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับณบ้านเลขที่เจ็ดหมู่ที่หนึ่งตำบลหูช้างอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นภารกิจในการผสมเทียมโคให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา